สวัสดีทุกคน saleng Channel มาแล้วจ้า เปมเปม
การดูดวงนั้นจะต้องประกอบด้วยวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด เวลาที่เกิด เพศชายหรือเพศหญิงอีก ดังนั้นการดูดวงหรือการพยากรณ์ให้แม่นยำ จะต้องประกอบด้วย ห้าอย่างที่กล่าวมาข้างต้น ดังจะกล่าวในการดูดวง หรือการพยากรณ์นี้ จึงเป็นหลักกว้างๆ ไม่สามารถทำนายเจาะจงเฉพาะอย่างได้ จึงขอยกตัวอย่างเป็นแนวทางการศึกษา เช่น เด็กแฝด หรือคนแฝด มักจะมีดวงชะตาที่คล้ายกัน แต่การดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน เพราะเกิดในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟัง ได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวง หรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม มีคำนิยามหลักอยู่ว่า โกรธง่ายหายเร็ว คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม อุปนิสัยของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม มีสัญลักษณ์ประจำราศีคือ ผู้ชายแบกหม้อน้ำ จัดอยู่ในธาตุลม เส้นผมของคุณออกสีดำ สีน้ำตาล หน้าผากเถิกเล็กน้อย ใบหน้ากลมมน มีเหลี่ยมเล็กน้อย ขนคิ้วดำดี ดวงตาแฝงไปด้วยพลังเร้นลับ น่าพิศวง คุณเป็นคนสูงไม่มากนัก ไหล่กว้าง เป็นคนมีเสน่ห์ ผิวพรรณสดใสแข็งแรง พูดจาฉะฉาน นิยมเรื่องตื่นเต้นแปลกใหม่ ไม่ค่อยกลัวใคร รักโลกแห่งความเป็นจริง บุคลิกภาพแปรปรวนไปนิด มีความโลเล ตัดสินใจไม่เด็ดขาด คิดอะไรได้เพียงชั่วครู่ชั่วยาม คารมดี มีเล่ห์เหลี่ยม เจ้าอารมณ์ สุภาพ ซื่อสัตย์ ไหวพริบปฏิภาณดี ฉลาด ชอบตั้งเป้าหมายในชีวิต รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใด แต่ที่จริงน่ะ คุณเป็นคนอ่อนไหวมาก เสียใจง่าย โกรธก็ง่าย ไม่ชอบเรื่องไร้สาระ หัวดื้อ หัวรั้น เพราะความเชื่อมั่นในตนเองสูง บางคนชอบพูดมากกว่าการกระทำ ก็เลยเป็นนักพูดเสียเลย ทำอะไรออกจะแหวกกฎระเบียบอยู่สักหน่อย ชอบสู้เพื่อสิทธิของผู้อื่น และชอบช่วยเหลือคนอื่นแบบใจนักเลง ใจบุญสุนทาน ชอบคบเพื่อนฝูงใหม่ๆ มีเพื่อนมาก พอๆกับคนที่คิดร้าย จึงมีเพื่อนที่สนิทกันน้อยมาก เพราะความที่ไม่ค่อยไว้ใจใครนั่นเอง ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ไปไหนคนเดียวก็ได้ โกรธง่ายหายเร็ว หากคุณเห็นคนบ้าวิชาการ บ้าเรียนไม่ลดละ นั่นแหละชาวราศีกุมตัวจริง บุคคลในราศีนี้ ส่วนหนึ่งชอบศึกษาดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ แถมมีสัมผัสที่หกด้วย เชื่อถือเรื่องโชคลาง ความรักของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ แต่ข้อเสียของเขาก็คือ ความเจ้าชู้ ถ้าใครได้เป็นแฟนกับชาวราศีกุมจะต้องทำใจกับความเจ้าชู้ของเขาให้ได้ เป็นคนที่ติดเพื่อนและมีเพื่อนมาก จึงมีเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งที่ชาวราศีกุมจะเริ่มประทับใจ หรือแอบชอบใครสักคน จากความสนุกสนานเฮฮาในกลุ่มเพื่อน ชาวราศีกุมจะเป็นคนที่วางแผนกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความประทับใจที่ดีได้ดีเยี่ยม เพราะชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความคิดและจินตนาการที่ดี อีกทั้งยังมีอารมณ์ขันอีกด้วย ด้วยความที่เขาเป็นคนช่างคิด เขาจึงมีวิธีที่สร้างความโรแมนติกได้อย่างไม่ยากเย็น แต่บรรดาคู่ควงของเขาควรระมัดระวัง อย่าไปหลงไหลในการกระทำและคำพูดของเขามากนัก เพราะมันอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาก็ได้ คุณไม่มีทางรู้ใจชาวราศีกุมได้ เขาจะเก็บความรู้สึกนึกคิดต่างๆได้ดี แต่ถึงอย่างไร ชาวราศีกุมก็ยังเป็นคนรักที่ดี ชอบสร้างบรรยากาศแห่งความรักให้เกิดขึ้นได้เสมอ แต่เขาอาจจะมีอะไรอยู่ในใจ โดยที่ไม่บอกคุณบ้างเท่านั้นเอง ชาวราศีกุมเป็นคนที่รักเพื่อนพ้อง และไม่ชอบความแตกแยก ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง เขาจะเป็นตัวประสานความคิดที่แตกต่างกันของเพื่อนๆ ให้ความสำคัญกับเพื่อนเท่าๆกับคนรัก ดังนั้นจะต้องมีช่วงที่เขาจะได้เปลี่ยนอารมณ์ ระหว่างเพื่อนกับคนรักบ้าง นั่นคือให้เวลาเขาได้อยู่กับตัวของเขาเองบ้าง ชาวราศีกุมมักจะลืมนึกถึงตนเอง เพราะมัวแต่ห่วงคนอื่นๆ ถ้าเขาได้คนรักที่คอยดูแลห่วงใยในตัวเขามากๆ ก็จะเป็นการดีมากทีเดียว ชาวราศีกุมเป็นคนที่ใช้เวลาในการวิเคราะห์ในเรื่องความรักนาน เพราะความรักเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและซับซ้อน เขาจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป ไม่เร่งรีบกับความรัก แต่สิ่งที่จะทำให้ความรักของเขาไปได้ดี คือความใกล้ชิด ความเข้าใจกัน ซึ่งหากไม่มีสิ่งนี้ ความรักก็จะสมบูรณ์ไม่ได้ ด้วยความที่ชาวราศีกุมเป็นคนธาตุลม ที่ต้องการความเข้าใจ ความสุขใจ เรื่องความรักจะเกิดขึ้น เพื่อต้องการความสุขทางใจ มากกว่าความสุขทางกาย เขาจะแคร์ความรู้สึกของคนรักของเขามาก ถึงแม้ว่าชาวราศีกุมจะเป็นคนที่มีเพื่อนมาก แต่เมื่อเอ่ยถึงเรื่องส่วนตัวแล้ว เขาจะให้เวลากับมันเป็นอย่างดี เพราะเขากลัวว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับคนรัก เขามักจะเชื่อมั่นในความคิด และสิ่งที่เขาตัดสินใจลงไป ดังนั้น คนรักของเขาจึงควรเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของเขาได้ดีที่สุด ชาวราศีกุมต้องการคนที่สามารถพูดคุยให้คำปรึกษากับเขาได้ และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจ เพื่อให้เขาก้าวไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นไป นอกจากนี้เขาเป็นคนที่ไม่ดูแลตนเองเอาเสียเลย เนื้อคู่ของคนเดือนนี้ ถ้าเป็นคู่เทียมก็จะทิ้งกันในยามมีปัญหา แต่ถ้าเป็นคู่แท้จึงมีลักษณะเป็นเพื่อนตาย ที่มีความซื่อตรงต่อกันอย่างแท้จริง คอยตักเตือน ไม่ให้ถูกล่อลวงได้ง่าย และต้องทำใจได้กับนิสัยที่ชอบท้าทายของคนเกิดเดือนนี้ เนื้อคู่มักมีลักษณะสง่างาม คิ้วเข้มตาคม บุคลิกน่านับถือ ผู้ที่เกิดเดือนนี้จะได้คู่ที่มีเกียรติ มีทรัพย์ แต่อาจถูกคู่ข่มบ้าง ถ้ามีลูกสาวก่อนจะถือว่าดีมาก อาชีพที่ถูกโฉลกของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม เป็นคนมีมุมมองที่เปิดกว้าง มีอิสระทางความคิด จะคอยแนะนำแต่สิ่งดีๆให้เพื่อน และคนรอบข้างเสมอ มักจะเป็นคนจุดประกายแนวคิดต่างๆ ให้แก่คนอื่น จึงทำให้ชาวราศีกุม เป็นคนกว้างขวาง มีคนรู้จักมากมาย เนื่องจากคุณเป็นนายของตัวเอง ชอบต่อสู้แข่งขัน รักความอิสระ ควรเป็นงานที่ไม่อยู่กับที่ เป็นนักเขียน นักพูด นักวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีทั้งหลาย นักวิชาการ วิศวกร ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ ช่างไฟ ข้อควรระวังของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม อาจจะมีอาการวิตกจริตคิดมาก จะทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ และร่างกายอย่างหนัก ควรปล่อยวาง และไม่ควรคิดมากจนเกินไป ไม่มีความมั่นใจในตนเองเอาซะเลย แอบก้าวร้าวบ้างเป็นบางครั้ง หัวดื้อ ทะเยอทะยาน อารมณ์ร้าย สุรุ่ยสุร่าย โรคภัยไข้เจ็บของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม ควรระวังโรคปวดขา ระบบเลือดไม่ดี เจ็บคอ โรคกระเพาะ โรคปวดหัว โรคประสาท ฝีผุพอง สีที่ถูกโฉลกของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม พึงใช้สีที่เป็นมงคลสำหรับเครื่องนุ่งห่ม เครื่องแต่งตัว รถยนต์ และบ้านเรือน ควรใช้สีม่วงคราม สีฟ้า ไม่แนะนำให้ใช้สีขาว สีดำ หรือสีเขียว อัญมณีที่ถูกโฉลกของเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม ควรมีเครื่องประดับเป็นอามิทิส หรือพลอยสีม่วงดอกตะแบก บางคนเรียกว่าโป่งขามสีม่วง เป็นสัญลักษณ์ของความมีสติ ความอุดมสมบูรณ์ และความเฉลียวฉลาด บางท่านก็นิยมโอปอ เป็นความหมายของการช่วยเหลือยามคับขัน สรุปอัญมณีที่ถูกโฉลกของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม ก็คือ อามิทิส พลอยสีม่วงดอกตะแบก โป่งขามสีม่วง หรือโอปอ เคล็ดลับเสริมดวงของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ราศีกุม ควรเสริมดวงชะตาให้มีสติรอบคอบ และแก้ปัญหาต่างๆ ให้คลี่คลายไปในทางที่ดี ควรหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างเป็นครั้งคราว เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ